เอาโอ้ยเลยสิบ่ได้ละบานนี่ โอ้ยห่าวขนาดเลยสดๆเลยครับ ดีปวกปี
เป็นดอกหน่อยนี่
อันยังสีเฮ็ดปวกยังเหมือนไหม
ปวกน้ำแกง
น้ำปวกสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ผู้ทุกคนครับมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตราคาสินค้าในร้านดอกจานคือเก่าครับ ห่างหายไป สองสามมื้อ จิโป่มกิโลหลายคือเก่าครับพูนะ แต่ว่าเพิ่นสิโตเท่าใดจังใดเดี๋ยวเฮาจังย่างเข้าไปถามพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเบิ่งครับตอนนี้เพิ่นกำลังนับไว้อยู่ เฮ็ดเป็นถุงละร้อยละร้อยนะครับ คาดว่ามันหลายปานนี้ราคาก็สิบ่แพงปานใดดอกพี่น้อง ต้องไปเบิ่งนำพี่น้อง มันกำลังนับกำลังย้ายไว้อยู่ หลายคือเก่า ตัวละบาทคือเก่าเลยนะครับ ตัวละบาทคือเก่าพี่น้องอุ้ย ตัวใหญ่ๆเลย หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาท มันมาหลายครับช่วงนี้ฝนบ่ตก นะ คือเรานับย้ายไว้ ถ้าลูกค้ามากก็เลือกเอาเลือกเอา มักถุงใด ยาวไปหอดพุ่นแล้วครับ ราคาจิโปมเลยพุ่นเห็นมีหอดเห็ดหอดหยังครับข้างใน คือเก่า หลายคือเก่า เดี๋ยวจังย่างเข้าไปเบิ่ง จากจิโปมกินรอก็มีกบน้ำของเรา กบนาแท้ๆ มาตะฟังผุนคือกันบ่ครับ กบหน้ากับมาตะฟังสปป.ลาวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มานำกันกับจิโปมกิลอนี่ล่ะ แต่ของต่างประเทศ <laughs> ถุงเท่าไหร่นะครับ ถุงละร้อยนะครับเด้อ ถุงละหนึ่งร้อยบาทกบหน้าตัวพอดีพอดีเลย เฮ็ดเป็นถุงละร้อยถุงละร้อย เฮ้ยทางในพุ่นนะ งานเบิด แต่ว่าลูกค้าบ่ทันได้มาปานใดครับคนบ่ทันได้มาปานใดพุ่นนี่เพราะเขาก็เขามาเช้าแหน่จักหน่อย โปมจิโปม อ่ะเอาพี่พน้องยางเมืองทางไปดู เนาะ กำลังนับ หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทตัวละบาทคือกัน อืม นะ
นับเขาให้
อุ้ย กำลังนับเลย
รอปะจ้า
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
โตขึ้นละร้อยจ้าร้อย
ถุงละร้อยตัวละบาทคือกันนะครับตัวใหญ่ๆเลย นะ
ทำใหม่
หัวแดงๆใหม่ๆเลยยุ่นยินยุ่นยิดอยู่พุ่นนะกำลังนับ หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทตัวละบาทนะครับเด้อคิปโปม หลายแห้งครับหลายลานดอกจานเฮา แม่นเบิด นะครับข้างในก็มีคือกัน แต่พ่อค้าแม่ค้ากำลังย้าย ถ้าลูกค้าเดี๋ยวจังน้อยสวยจังน้อยลูกค้าก็สิมา นับไว้ถุงละหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาท เป็นกระสอบของกระแมนนี่นะ ครับ เนี่ยพี่น้อง ย้ายไว้ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ถุงละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทหรือว่าตัวละบาทครับ กี่โปมมือเนี่ย เทแล้วเทแล้ว สอบหนึ่งเพิ่นได้นับอยู่บ่ครับนี่ว่ามาจากตัว
มันก็นับมาหาร้อยตัว
โอ้เฮ็ดเป็นสอบละห้าร้อยตัว โอ้ เฮ็ดเป็นกระสอบละห้าร้อยห้าร้อย
ก็บ่ครบดอกเพราะมันตาย
<laughs> มันยังสิคือจังบ่หลายปานใดเนาะ ก็ยังสิถึงห้าร้อยอยู่บ่ แต่ว่ามันก็สิทับอยู่ในใบไม้ใบไหลพุ่นเนาะโอ้
หาใบใหม่ออกบ่ได้
ป๊าดสอบละห้าร้อยบางเนี่ยเต็มอยู่พุ่นกระสอบ มื้อนึงมาเป็นจักหมื่นจักแสนตัวบ่จัก สอบละห้าร้อยตัว เจ้านับมาแล้ว
ประมาณสามแสนตัวแต่ละมื้อ
แต่ละมือเท่าไหร่ก็ครับ สามแสนว้า มัน
ข้าพเจ้าเดียวกับสามหมื่น
ส่งออกมือละสามแสนตัว แต่ว่าเฮาเอาของมานี่เนาะเฮาเอาข้ามมานี่เนาะเที่ยสิฮอดค่ำมือละเป็นสามแสนตัวเด้อพี่น้องเด้อว่านะ
สามหมื่นสามหมื่นสิบเจ้ากันแล้วสามแสน
เออเจ้าละสามหมื่นสิบเจ้า การไล่ย่อยกับผู้ละถุงสองถุง ไหนที่ลูกค้า เพิ่นมาสั่งไปขายอีก โอ้นะมันตัวใหญ่อีหลีเนาะหาวดงดงเลยบัดนี้ฮือพี่น้อง ตัวละบาทตัวละบาท
สอบละห้าร้อยโตแต่เพิ่นผู้เดียวกับสามหมื่น
โอ้ย นะ สิบเจ้าเจ้าละสามหมื่นก็เป็นสามแสนเลย คือ ทางพี่ก็กำลังนับจิโป่มอย่างขมักเขม้นโอ้บ่แม่น กำลังกินข้าวอย่างแซ่บ บ่มีเวลากินข้าวเลย บ่มีเวลากินข้าวกันเลยทีเดียว นับบ่หวาดบ่ไหว
หนึ่งร้อยตัวต่อหนึ่งร้อยบาทที่เขาอยู่ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐ
อืม
แต่ละมื้อแต่ละมื้อแมงจิโป่มจะเข้ามาอยู่ประมาณสองแสนถึงสามแสนโต
นี่พี่น้อง กาเพิ่นก็มาหาซื้อขี้โป่มกิโลไปกิน เจ้าละถุงสองถุง มีเห็ดทั้งในก็มี โตตอน่องงัวหมูปลาปลาน้ำโขง ก็มีหลายอยู่ครับข้างในพุ่นล่ะ แต่ว่าทั้งข้างมานี่สิแม่นจิโป่มกิโล ลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆเด้อครับผมซื้อคนละถุงสองถุงสามถุง ครับนับไปนำขายไปนำครับลานดอกจาน โตใหญ่ๆเลยครับนี่จิโป่ม หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาท เราได้แล้วถุงหนึ่ง ถุงผุนกับแมนนะครับเด้อ นำเขาแต่ละมือสามแสนสี่แสนครับเพราะว่ามันก็มีประมาณสิบกว่าเจ้าครับเจ้าละสามหมื่น เจ้าละสามหมื่นโตสิบเจ้าก็สามแสนแล้วครับผม นี่มันอลังการงานสร้างซ้ำใดโหดโพ่อีหลีนะครับเด้อ อืม อืม นี่ครับ มันหลายอีหลีนะครับเด้อเพิ่นขุดเอาเด้อครับเด้อ ขุดเอาแต่ว่าเพิ่นสิว่าขุดจังได๋สิมาขุดได้โพดได้โพแท้ สามสี่แสนสี่ <laughs> เพิ่นขุดหลายคนนะนะครับขุดหลายคนแล้วก็รวบรวมมันก็ไปรับซื้อเพิ่นก็เอามาส่งเฮานะครับข้ามโขงมามาส่งเฮา แต่ว่ามันหลายอีหลีครับสุดยอดอลังการเลย บ้านเฮามันบ่ค่อยมีแหล้วครับมีอยู่แต่ว่ามันหายากแต่ว่าบ้านเขาเจ้ามันโอ้ยโพดโพอีหลีครับส่งตรงมาจากสปป.ลาว ข้างในก็หลายเด้อครับเด้อตัวใหญ่ๆตัวละหนึ่งบาทคือกันเลย หัวแดงๆโตใหญ่ๆเลยครับ กำลังนับ ไตออกแล้ว <laughs> หน่อยก็นับซอยแม่ หลายอีหลีนะครับจิโป่ม ตัวละหนึ่งบาท ตอนนี้ใส่ขี้กับใส่ข้างบนบ่พ่อว่างนะครับแล้วย้ายลงมาผุนข้างล่าง ข้างล่างกับแม่นนี่นี่ อุ้ย ตัวใหญ่ๆเลยครับตัวละบาทตัวละบาท อืม อันพี่กับแม่นด้วยนี่ นี่กับแม่นจิโป่มจิโป่มคือกัน ตัวละบาทคือกันโอ้ เห็ดร่วมก็มีตัวนี้จานเท่าไหร่นี่แม่ ร้อยหนึ่งนะครับเด้อเห็ดปวกเห็ดเพิงเห็ดตะไคร้ก็มี ครับเบิดโคกแล้ว แผนกใส่ขี้ก็มีโอ้ <laughs> เรียนเบิดเลยครับพุ่นละยาวไปพุ่นละ มันจะเห็ดเหล่า เห็ดปวกนี่ดิเห็ดปวกจานเท่าไหร่ครับเนี่ย
จานละร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวเด้อครับเด้องามๆเลยดอกตุปูติปิเห็ดไข่ก็มีอยู่เด้อครับเห็ดไข่เห็ดไข่เด้อครับ
ไม่ใช่ก็ร้อยเดียวค่ะจาน
ร้อย ร้อยหนึ่งคือกันเด้อครับเด้อ เห็ดตะไคร้ก็ร้อยหนึ่งคือกันพุ่นนะ เห็ดปวกก็มี ก็ลังเลือกเต็มกระตาอยู่พุ่นนะ จิโป่มจิโป่มคือเก่าครับถุงละหนึ่งร้อยบาท
ร้อยเดียวค่ะไปตำแจว
ร้อยโตร้อยบาทครับตัวละบาทตัวละบาท กบหน้าก็มีนะครับเด้อกบหน้าก็ร้อยบ่ครับเนี่ย กบหน้าก็ร้อยเด้อครับเด้อ
โลร้อยห้าสิบ
เขามาผู้ใดบ่อยากกิโปมก็มีกบมีเห็ดมีหลายอย่างครับ เขามาเลาะเบิ่งก่อนลานดอกจานเฮา เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันสิหลายกว่าหมู่แม่นหลายเป็นจิโป่มแต่ว่าเห็ดก็มีคือเก่า ทางนี้ก็มี ห้างตอก็มีคือเก่า ตอเกียก็มี ถุงถุไอ้ตัวละบาทคือเอาบ่ครับนี่
คือเก้า
คือเก่าคือเก่าหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทผมกบเล่าก็มี กบนากบนา
คู่กันเนี่ยบ่
หนูปลา <laughs> แบ่งกันบุละสามตัว <laughs> นี่นะครับนี่หลายนะครับอู้แล้วมื้อนี้เราได้เห็ดปวกมานำเด้อครับเด้อ
บวกจุ่มค่ะ
ป๊าดมีเห็ดปวกอันอันนี้ยังกับเห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบมีสามหัว โอ้เห็นนะ เห็ดปวกตาบ อืมถุงละโลบ่แม่เนี่ย
จ้าถุงละโลจ้าสามร้อยห้าสิบจ้า
โลเท่าไหร่ครับ โลละสามร้อยห้าสิบนะครับเด้อ นี่เห็ดปวกตาบ อืม ขามหน่อยก็มีโอ้ ข้างหลัง แห้งคัก นับบ่ทันได้แล้วอยู่พุ่นนะ เฮ้ย หลายขนาดถ้านี่ก็กำลังนับคือกัน มื้อนี้ตัวละบาทคือเก่าบ่ครับ หรือว่าขึ้นหรือว่าลง คือเก่าคือเก่าละว่าหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาท นับกันบ่หวาดบ่ไหวเลยมาหลายอีหลี
ร้อยตัวร้อยบาทได้
ครับ ร้อยตัวร้อยบาท แห่งมาหลาย อืม คุณนะมักหอยหอม อืม มากกะซ่าหนึ่ง มาทาง บ่เห็นดอกมื้อนี้ เบี่ยงหลบอยู่ <laughs> เท่าไหร่แล้วมื้อนี้
บาทเดียว
บาทเดียวคือเก่าบาทเดียว ตัวละเด้อครับบ่แม่นถุงละเด้อบาทเดียวนะ
คนกับพ่อเต็มบาท
เบิ่งแบบพุ่นน่ะหลีอยู่ในใบตองเราพุ่นล่ะเราเอาใบตองใส่ให้น้ำมันยังบ่กัดกัน
สั่งค่ะ
อืมหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทคือเก่าครับ ตัวละบาทตัวละบาท เฮ้ย มาหลายพี่สองสามถุงนี่ก็แมนของเรา บ่หวาดบ่ไหว นะครับ มาหลายอีหลี เลาะเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้องเอาใบไม้ใส่บ่ให้เพิ่นกัดกันนะพี่น้องแล้วก็ให้เพิ่นมีหม่องดีหม่องส้นนำ อืม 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 เนาะให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นว่าสอบละห้าร้อยตัวพี่น้อง เอานะ โอ้ยห่าวขนาดเลยสดๆเลยครับ ดีดดองดองอยู่ บางคนเพิ่นว่ามันเป็นจิโป่มเลี้ยงบ่แม่นนะครับเด้อเป็นธรรมชาติแต่ว่าเพิ่นไปขุด แต่ที่ว่าขุดจังไดก็สิได้หลายแท้มันบ่แม่นขุดผู้เดียวนะครับขุดเป็นหมู่บ้านขุดหลายคนแล้วก็รวบรวมกันแล้วก็ข้ามมาส่งฝั่งเฮานะครับ เพิ่นว่ามื้อหนึ่งมื้อวานนี่ สามแสน กว่าตัว เพราะว่ามันมีสิบ สิบกว่าล้านค้าล้านค้าละ สามหมื่น กว่าตัว สามหมื่น สิบ สิบล้านค้าก็เป็น สามแสน แล้วเนาะครับเนาะมื้อละ สามแสน สี่แสน นะ นะ แล้วนับ หลานน้อยนี่นับกับแม่ นะครับ ตัวใดมันเหย่ามันสิตายก็คัดออกเอาตัวโตสดๆให้ลูกค้าครับ หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทลานดอกจานครับผม อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีของเฮา อืม สดๆเลย เต้นดบเบียบดบเบียบอยู่พุ่นนะ แม่น อืม นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นก็กำลังลังมาลังมา คนก็กำลังเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ อืม
เอาพันหนึ่ง ซอยห้าเนี่ยพันหนึ่ง
อืมเฮ็ดปวกปี
เป็นดอกหน่อย
อันยังสิเฮ็ดปวกหยังเหมือนแม่
ปวกน้ำแกง
น้ำปวกน้ำแกง ขายาวยาวเนาะ อันอันนั้นอันนั้นแม่กันเดียวกันแม่นบ่ครับเพียงแต่เป็นดอกบานเพิ่นเนาะ
จ้ะเป็นดอกบาน
โอ้ยจักบาทนี่ครับ ร้อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ย จานใหญ่ๆเลยร้อยเดียวร้อยเดียวเฮ้ยเสียวเป็นโลก็ได้แม่เราขายโลละสามร้อยห้าสิบ เฮ้ย มาละคันเบื่อจิโป่มก็กินเห็ดก่อน เฮ็ดเสียวเทิงเห็ดเทิงจิโป่ม พูน กำลังเริ่มนับทำการแสดงแล้วข้างหลัง อืม พี่น้อง แม่เป่งแม่เป่งแม่เป่งเท่าไหร่นะแม่นี่ เก้าสิบอันนั่งจักรจันทร์ในบ้าน เก้าสิบคือกันนะครับเดินนั่งจักรจันทร์กับแม่เป่งแม่แล้วก็มี เห็ดปวก ข้างหลัง คนก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้เริ่มสวยคนก็เริ่มทยอยมาแล้ว เดี๋ยว เรามาหลีนับอยู่ผู้เดียว มูไปใส่เบิดละมื้อนี้คือว่าต้นมา เว้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สิว่าเราถามบ่ตอบบ่แม่นเด้เรานับอยู่เราสิหลง ตัวใหญ่ๆหัวแดงๆอุ้ยคาดว่าก็สิเป็นตัวระบาดคือเก่าล่ะครับ แล้วตอนนี้เรานับอยู่เราสิหลง ปวดโพ โอ้ย
เอาเบิ่งดูจิโป่มกับคนไผสิเก่งกว่ากัน
เอา โอ้ยเลยสิบ่ได้ละบานเนี่ย โอ้เราได้อยู่เด้อเดี๋ยวว่าเด้อเนาะแม่ตัวตัวบักใหญ่หนึงเด้อตัวละบาทพุ่นน่ะ กราบเตือนสิขุดได้ เรานำกลุ่มชิบผม โอ้ย อือ
หามันสูงก็รับสาย
โอ้ย เที่ยสิขุดได้
กินน้ำหนามนะคะ ฮัลโหลอัน ให้ให้อาจารย์ให้อาจารย์โทรหามีโทรให้คนได้ที่โฟมอยู่
ตัวละหนึ่งบาทร้อยตัวร้อยบาท กำลังนับเลยพี่น้อง นี่นะพี่น้องจิโป่มจิโป่ม เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย ร้อยต่อร้อยนะครับเด้อตัวละหนึ่งบาทอุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งแดงจึงคืน ตัวละบาทเด้อครับเด้อร้อยตัวต่อร้อยบาท จิโป่มลานดอกจาน นำกันสดๆเลย กูนะ อุ้ยใส่ถุงใบถุงละร้อยตัวร้อยบาทร้อยบาท เนี่ยคอยเบิ่งข้างในดูพี่น้องโอ้ข้างในคือออกันอยู่ทางในผมเป็นจังใด ทางในคือเป็นตะโพดตะโพแท้ เขามาเบิ่งข้างใน นะ แผนกใส่ขี้ คุณนะ เห็ดปงเห็ดปวก ถูกละ กำลังทำการแสดงแล้วหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาทคือเก่าครับ ลานดอกจานมือนี่หลายคือเก่า เฮ้ยเขามาเป็นแสนแสนตัว ขายน้ำบ่ทันนับน้ำบ่ทัน เฮ้ย ลงนะ เออ นะครับ ขาเราหลายนะครับเด้อ ขาจรก็มี ขาสั่งทางออนไลน์ก็มี มือนี่คาดว่าจะสิสามแสนสี่แสนตัวเก่าครับมือว่านนี่สามแสนกว่าตัว มันซ่อนหลาย แม่นเบิดได้ไปน้องพอดีเป็นถุงละร้อยตัว หนึ่งร้อยบาทนะ ค่าหลายเด้อครับเด้อ คนผมว่าหากิโปมกิโลตัวละหนึ่งบาทครับผม แค่กระสอบผมแมนบัด นะ นั่นนะ
นับเป็นถุงเลยครับถุงละร้อยตัวครับร้อยตัวร้อยบาทครับ
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆคือเก่า หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยบาท จิโป่มจิโป่มพุ่นน่ะ คุณหลีอยู่ใต้ใบไม้ อืม นะเลือกเอาเลือกเอา เออ พูดนะดีดดองดองอยู่ จักหน่อยพูดแล้วมันยังสิไข่ สแกนได้สแกนได้ ถ้านี่ก็โอ้ลูกค้าเราหลายแล้วครับเด้อสวยมากลูกค้าก็เริ่มมา ขายนี่เพิ่นขายเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเป็นโตเป็นถุงพุ่นใส่กระสอบให้กระสอบละห้าร้อยตัว เพิ่นก็รับไปขายต่อก็มีนะครับ ว่าช่วงนี้ลานดอกจานเฮามันถูกครับตัวละหนึ่งบาท ตัวใหญ่ๆเฮ้ย โอ้ยทางในพุ่นแฮงคักเด้อ เจ้าหุ่มอีหยังล่ะทางในพุ่น พุ่นนะ ปลาน้ำโขง อิหยังแหน่บ่ทางในพุ่นโอ้ย คนหลายเด้อครับ คนเริ่มมาแล้วครับ นะ อันนี้มันเราขายเบิดหรือเปล่า โอ้ลูกค้าเราเอาเบิดสอบละห้าร้อยตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้าสามสิบสิมันประมาณสามพันตัวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นบอกว่าสอบละสามเอ้ยสอบละห้าร้อยตัว อืม ห้าร้อยตัว มันขายราคาส่งกับฮูว่าเพิ่นขายให้กันจังไดเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้โห